กาญจนบุรี เรือนจำกาญจน์ สนธิกำลังเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย เข้าตรวจค้นเรือนนอนในเรือนจำกาญจนบุรี สรุปการตรวจค้น ใสสะอาด ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ ได้มีผู้ต้องขังชาวเมียนมา2 ราย ได้พากันหนีออกจากเรือนจำ แต่สามารถตามจับมาได้ ผู้ต้องขังทั้งหมดที่พากันปีนกำแพงเรือนจำหลบหนี แต่สุดท้ายไปไม่รอด ถูกจับได้ ทั้งสองต้องโทษอยู่ระหว่างการบำบัดสารเสพติด โดยทั้งหมดบอกว่าคิดถึงบ้านและภรรยาจึงพากันหลบหนี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้นำคณะ อส.ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตชด.กำลังตำรวจสภ.เมือง และเจ้าหน้าที่อีกหลายฝ่าย ระดมกำลังเข้าตรวจค้นภายในเรือนจำกาญจน์ โดยมีนายประมวล พูลสวัสดิ์ ผู้บัญชาการเรือนจำกาญจนบุรี และเจ้าหน้าที่เรือนจำได้ให้การต้อนรับ และพร้อมให้ความร่วมมือในการตรวจค้นในครั้งนี้ ในการตรวจค้นครั้งนี้ ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ยังได้เข้าตรวจดูภายในเรือนจำบางส่วนอีกด้วย โดยมีเจ้าหน้าที่เรือนจำและผู้บัญชาการเรือนจำได้บรรยายภายในเรือนจำให้ทราบตลอดทางในการเดินตรวจเยี่ยมภายในเรือนจำ และเวลาต่อมา ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนายประมวล พูลสวัสดิ์ ผู้บัญชาการเรือนจำ และคณะเจ้าหน้าที่ ได้เข้าห้องประชุม พร้อมฟังบรรยายสรุปในการตรวจค้นในครั้งนี้ โดยใช้เวลาในการรับฟังบรรยายสรุปในครั้งนี้ประมาณ 50 นาที สรุปได้ความว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆ หรือสิ่งของต้องห้ามภายในเรือนจำ แล้วจึงเดินทางกลับ ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาลิน รายงาน